สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หลบฝุ่นไปสัมผัสหิมะเต้ยอาเล็กควงกันเที่ยวบ้านพักตากอากาศเคนธีรเดชบนเกาะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น หลบฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครไปสูดอากาศสดชื่นไกลถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทริปนี้ไม่เน้นช้อปปิ้ง แต่ขอลุยหิมะกับเขาบ้าง งานนี้สาวเต้ยจรินทร์พรควงแฟนหนุ่มหน้าตี๋อย่างอเล็กธีรเดชไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศของพี่ชาย เคนธีรเดชด้วยค่ะ เป็นพระเอกสุดฮอตตลอดกาลจริงๆสำหรับเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์สามีสุดหล่อของหน่อยบุษกร ผู้จัดละครคนเก่งของช่องสาม บอกเลยว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักสุดๆค่ะ ลูกชายทั้งสองคนน้องคูณน้องจูน ค่อยๆเติบโตมีออร่าความหล่อไม่แพ้คุณพ่อเลยจริงๆค่ะ จะเห็นว่าถ้าหากว่างเมื่อไหร่พ่อแม่ลูกจะแท็กทีมกันไปเที่ยวอยู่เป็นประจำ และประเทศที่เคนชื่นชอบ ที่จะไปท่องเที่ยวมากที่สุดนั่นก็คือเกาะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เพราะอากาศที่ดีและมีหิมะปกคลุมขาวโพลนในฤดูหนาว มีกิจกรรมให้เล่นสกีได้ ด้วยเหตุผลนี้เอง เคนจึงได้ตัดสินใจ ควักเงินซื้อที่ดินกว่า สิบสอง ไร่ สร้างบ้านพักตากอากาศไว้ให้ครอบครัว ได้บินไปพักผ่อนกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา นอกจากนั้นไว้ต้อนรับสมาชิกกลุ่มเพื่อน อย่างปีก่อนอนันดา เอเวอริ่งแฮม กับหลุยส์ สก๊อตก็แวะไป ทุกคนจะเรียกเคนว่า อบต.ประจำ นิเซโกะ เพราะเขารู้ทุกซอกทุกมุม แนะนำได้หมด ใครอยากกินอะไรไปเที่ยวไหน เคนจัดการให้ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทัสโตออนไลน์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ